สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ ผมจะบอกถึงเรื่อง ขอโทษเสียงดังไปครับ บอกถึงเรื่องของ Survival นะครับเรามาปรับเป็นธรรมดาก่อนครับ เนี่ยว่า Survival เนี่ยผมหาของมาเพียบเลยนะครับผม เวลขออภัยด้วยนะครับว่าพอดีว่า มันบั๊กครับ น้องผมน่าจะเล่นโกงไว้มั้งครับผมขออภัยด้วยครับ นะครับ ก็บ้านนี้พวกนี้ผมก็ไปหาเองนะครับ พวกนี้ครับ ผมหาเองหมดนะครับ ผมไม่ได้โกหกนะครับ ตัว enchant ผมก็ทำเองนะ ประตูนรกผมก็ไปมานะครับ แต่ยังไม่เจอพวกที่อยู่ของพวก Wither นะครับ นี่ครับ ผมก็สร้างบ้านเองนะครับ ไปหาแร่หาอะไรมาเองนะครับ นี่ครับด้วยน้ำพักน้ำแรงครับ เล่นกับน้องครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้ครับ ที่ผมเคย cast ไว้ครับ Multiplayer for Minecraft ครับนี่ครับ เข้ามาเลยครับเนี่ยห้องนะครับ ไปเขียนที่ผมบอกครับ ที่ค้นหาครับผม ขอเขียน 2449977 นะครับ เข้ามาเล่นกันได้นะครับ เข้ามาเล่นกันได้นะครับผม ผมรอได้ครับ เล่นกันได้นะครับถ้าผมเปิดนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม